ผมจะเรียนเก่งๆ
พนมมือคุณโยม
จะไม่ทะเลาะวิวาทกับคนอื่น
จะไม่เล่นการพนัน
เลิกบุหรี่ให้ได้
จะเที่ยวให้น้อยลง
ผมจะ ทำ ดี
ตั้งใจดูแลแม่ให้ มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
จะเลิกเหล้า ให้ท่าน
มาร่วมกันทำสิ่งดีๆถวายพระเจ้าอยู่หัว
67 ล้านคน67 ล้านหัวใจทำความดีคนละหนึ่งเรื่องวันหนึ่งจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น67 ล้านเรื่องพวกเราชาวอุดรธานีนะโดยการนำของท่านนายก และทุกๆท่านนะจะน้อมนำทำความดีถวายพระองค์ท่าน เข้าพรรษานี้โยมทุกคนทุกท่าน และทุกๆวันนะ ตั้งจิตตั้งใจทำความดี วันนี้ฝากเอาไว้เริ่มต้น ลูกหลานประสบนิกรของพระองค์ท่านมีความสุข พระองค์ก็ทรงมีความสุขนะโยม ฉะนั้นเราร่าเริงบันเทิงใจเป็นกำไรของชีวิตวันไหนหงุดหงิดคือชีวิตที่ขาดทุน อยากให้โยมยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข ไม่อยากให้เป็นโรคซึมเศร้า นะโยมไม่อยากให้ฆ่าตัวตายโอ้ฟังแล้วก็รู้สึกเป็น หน้าที่ของพระที่ต้องรับผิดชอบด้วยนะ มีหน้าที่ต้องให้ธรรมะ ให้ข้อคิดแก่ญาติโยมเพื่อจะได้สร้างพลังกำลังใจ จะได้ รักษาชีวิตก่อนเมื่อมีชีวิตมีลมหายใจ ก็สามารถที่จะทำประโยชน์ได้มากมายเหมือนที่ท่านนายกแล้วก็หลายๆท่านได้ทำ นะโยมนะเป็นประโยชน์มากมายแม้กระทั่งนักกีฬาลูกหลานเราก็สร้างความสุข มากมายทุกคนทุกท่านทุกคนมีคุณค่าในตัวเองนะทุกคนทุกท่าน รักษาเอาไว้ นอกจากนั้น ศีลห้าง่ายๆเลยเข้าพรรษานี้ไม่รู้จะ อธิษฐานอะไรภาวนาอะไรที่จะทำความดี เอาศีลห้ามาตั้งประเด็นโยมไม่โหดร้ายไม่ว่าจะกับคนในครอบครัวกับสตรีและเด็กผู้ชายหญิงแล้วแต่นะทุกคนเลย คนในอุดรธานีประเทศไทยอาเซียนแม้กระทั่งโลกใบนี้ของเรา ไม่มือไวไม่ลักไม่ขโมยไม่ใจเร็ว รักกันจริงใจต่อกัน ขอโทษให้อภัยกันดูแลครอบครัวเราซึ่งเป็นสังคมที่เล็กที่สุดนะครอบครัวแต่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความเป็นจริงยาเสพติดก็ครอบครัวนี่นะที่จะเป็นเกราะป้องกันอย่างดียิ่ง มีความรักมีความเข้าใจกันพูดคุยกัน นะพอออกมาขอโทษแทนลูกลูกก็ เสียอกเสียใจร้องไห้ทั้งพ่อทั้งลูกกันแหละ ตอนนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ทั้งคุณพ่อคุณลูกเห็นไหมดาราเขาก็เป็นตัวอย่าง เข้าใจยอมรับความจริงแล้วก็แก้ไข ไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่หมดสติเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ยาเสพติดการพนันอบายมุขทุกชนิดโยม นอกจากนั้นอยากให้โยมทุกคนทุกท่านมีความกตัญญูกตเวทีต่อสี่ครอบครัวครอบครัวแรกก็บ้านเราคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณ ครอบครัวที่สองก็ อุดรธานีของเราช่วยกันพัฒนาที่นี่ให้เป็นจังหวัดที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอุดรเขาเจริญอยู่แล้วนะ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกทุกคนทุกท่าน ทั้งวัตถุแล้วก็จิตใจเจริญไปควบคู่กันรู้สึกท่านนายกก็เน้นจิตใจด้วยนะควบคู่ไปกับ ความเจริญของบ้านเมืองของ เทศบาลนะนครอุดรธานีทุกคนทุกท่าน โลกใบนี้ของเราโทษทีประเทศไทยของเรารักกันสามัคคีกันนะโยมนะ และสุดท้ายครอบครัวที่4โลกใบนี้ของเราต้นไม้แม่น้ำอากาศพื้นดิน ช่วยกันดูแลอย่าไปโทษแม่เรามากพอน้ำท่วมแล้วก็ด่าแม่อยู่เรื่อย ไม่รู้จะไหลไปไหนเนาะลูกก็ไม่มีที่ให้ไหลไปสร้างกันไม่หมดไหลเข้าบ้านลูกเลยแล้วกัน พระแม่คงคา แม่ธรณี ผืนดินต้นไม้แม่น้ำอากาศช่วยกันดูแลทุกคนทุกท่าน อากาศดีบรรยากาศดีคนก็อยากจะมาอุดรทุกคนทุกท่าน นอกเหนือจากนี้ก็อธิษฐานจิตด้วยตัวเองนะโยมนะตั้งใจ เสร็จเรียบร้อยสาธุหนึ่งครั้งแล้วก็ค่อยยืนขึ้นทุกคนทุกท่าน